ครับแล้วก็ที่บูธนี้นะครับซุ้มนี้นะครับผมมาที่จังหวัดลำปางนะครับนครลำปางนครแห่งรถม้านะครับของจังหวัดนครแห่งความสุขใช่ไหมครับสวัสดีครับคุณสุรเกียรติครับสวัสดีครับท่านกำนันครับ
ครับผม
สุรเกียรติครับวันนี้ทางจังหวัดลำปาง น่าดูจัดดูน่าชมทีเดียวครับมีอะไรบ้างครับ
ครับวันนี้เราได้นำบ้านหลุกครับของอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางซึ่ง มีชื่อเสียงในเรื่องของด้านแกะสลักครับโดยท่านกำนันณรงค์วงศ์กันท่านะครับวันนี้ท่านได้นำบ้านหลุกมาเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมานำเสนอ17จังหวัดภาคเหนือที่นี่นะครับเดี๋ยวลองถามท่านกำนันดีกว่านะครับนะ
ท่านกำนันครับ
ครับผม
หมู่บ้านของเรามีความสำคัญยังไงทางจังหวัดถึงได้เลือกเรามาครับ
คือเดิมทีนี่หมู่บ้านเราก็มีอาชีพทางด้านเกษตรกรรมนะครับพร้อมกับนั้นก็มีอาชีพควบคู่เลยคือการแกะสลักนะครับซึ่งก็เป็นวิถีชีวิตของชุมชนนะครับพื้นบ้านนะครับที่ประกอบอาชีพทั้งเกษตรกรรมและการแกะสลักนะครับซึ่งก็เป็นอาชีพที่ ถือว่าสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนนะครับ อย่างประเภทของแกะสลักนี่ก็มี เป็นประเภทของสินค้าโอท็อป5ดาวนะครับ
ครับผม
ซึ่งก็มีไปจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ
แล้วก็ทางชุมชนมากันเยอะไหมครับวันนี้ครับ
วันนี้มาก็10 กว่าท่านนะครับ
10 กว่าท่านนะครับท่านรู้สึกภูมิใจในการนำเสนอผลงานความสำเร็จของหมู่บ้านวันนี้ไหมครับ
ครับผม ก็ภูมิใจนะครับที่มีโอกาสได้มานำเสนอให้กับ17 จังหวัดภาคเหนือนะครับได้รู้ว่า หมู่บ้านของเรามีอะไรนะครับแต่ว่าที่นำมาวันนี้ก็ยังคือครึ่งหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่ง
นะครับเป็น
ครึ่งเนื้อ
เท่านั้น
ส่วนหนึ่งนะครับที่นำมา
ครับ
ให้ได้ดูได้ชมนะครับก็เป็นการจำลองวิถีชีวิตนะครับของชุมชนนะครับที่ได้เห็น ที่ได้ย่อส่วนมาให้ดูนะครับ
ครับครับสุรเกียรติครับ
ครับผม
เทศกาลมีอะไรบ้างมีโชว์อะไรบ้างครับ
วันนี้แหละครับนอกจากจะมีการแกะสลักที่เห็นแล้วก็มี การทำตะกร้านะครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาของพี่น้องชาวบ้านหลุกแล้วก็ยังมีส่วนอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับ
ครับทำตะกร้า ครับ
ถ้าจะพูดถึงตอนนี้นี่พูดไม่หมดแล้วครับ
เราไปชมกันดีกว่านะครับนะ
ครับขอชมกันเลยครับ
ไปเชิญไปเชิญเชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญ
ครับประชมของจริงเลยครับ